สวัสดีค่ะ มีลูกค้านะคะมาขอให้เรานะคะรีวิว สี่สิบ แรงให้ชมหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่างเลยนะคะว่า สี่สิบ ตัว เอส พี กับ สี่สิบ ตัว ดี ที แตกต่างกันยังไงนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็น สี่สิบ เอส พี นะคะ น้องเก็บรายละเอียดให้แล้วนะคะ คันนี้พร้อมส่งนะคะ แต่ว่า สี่สิบ ดี ที คันข้างๆนะคะ หนูยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าแตกต่างกันตรงไหนนะคะ คันนี้นะคะ สี่สิบ เอส พี นะคะ หรือว่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เป็นรถปี หกสี่ นะคะ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ รถรุ่นนี้ผลิตช่วงปี หกสาม นะคะ ลูกค้า ผลิตช่วงปี หกสาม นะคะ ตรงนี้มันจะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ อ่ะ มีป้ายบอกด้วยนะคะ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ แตกต่างมาหนึ่งอย่างก็คือรองรับน้ำมันเนาะ แล้วก็มีความแตกต่างมาอีกนะคะ ก็คือกล่องเครื่องมือนะคะ กล่องเครื่องมือที่สามารถชาร์จแบตได้นะคะ แตกต่างกันจากกล่องเครื่องมือธรรมดานะคะ ถ้าตัว ดี ที นะคะ กล่องเครื่องมือจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือเป็นตัว เอส พี นะคะ กล่องเครื่องมือจะสามารถชาร์จแบตได้นะคะ ลูกค้า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะมีรูชาร์จแบตตรงนี้ให้นะคะ คล้ายๆกับรถยนต์เลยค่ะ ลูกค้า ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะนะคะ อะไหล่ใช้ตัวเดียวกันนะคะ ยางเท่ากันนะคะ ขนาดรถเท่ากันนะคะ แล้วก็แตกต่างขึ้นมาอีกก็คือสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์นะคะ ตัว เอส พี จะเป็นแบบแบนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะต่างกันขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ตัว ดี ที นะคะ สติกเกอร์จะเป็นแบบนูน แล้วก็คูโบต้าจะเป็นแบบธรรมดาอยู่เนาะ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวให้ชมความงามของรถคันนี้ก่อนนะคะ คันนี้นะคะขายไปแล้วนะคะ คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะ ขายไปแล้วนะคะ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยางหน้าเขาก็ใหม่อยู่นะคะ สภาพนะคะ อันนี้ยางหลังนะคะ อันนี้คือยางมากับรถเลยนะคะ เรายังไม่ได้ตัดแต่งหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ คันนี้นะคะ เก็บสีเฉพาะจุดนะคะ ก็คือเก็บสีตรงนี้ อ่า หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็เก็บสีตรงคานใบมีดนะคะ นอกนั้นก็คือสภาพเดิมๆทุกจุดนะคะ ชั่วโมงใช้งาน สองร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ ชั่วโมงใช้งาน สองร้อย ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือลูกค้าอยากได้สีเฉพาะจุดนะคะ ไม่ได้อ่า ระบุว่าให้เก็บทั้งหมดทั้งคันนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ เลือกเก็บทั้งคันก็ได้นะคะ ข้างหลังสวยมากเลยนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆอยู่เนาะ อ่า อันนี้จะเป็นตัว เอส พี นะคะ ลูกค้า เป็นตัว เอส พี ค่ะ เดี๋ยวมาชมตัว ดี ที กันบ้างนะคะ ตัว ดี ที อาจจะยังไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตัว ดี ที นะคะ อันนี้สภาพเดิมๆอยู่เนาะถ้าสมมติมีลูกค้าจองนะคะ น้องจะทำอะไรให้บ้างนะคะ ก็คือติด front guard ให้ใหม่นะคะ front guard ยังไงนะคะ ก็จะเหมือนตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้เขาเรียกว่า front guard นะคะ หรือว่ากระจังหน้าแล้วแต่คนนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะคะ เก็บสีช่วงคันล่างให้ใหม่นะคะ เก็บสีหลังเบาะ อันนี้คือถอดเบาะไปหุ้มนะคะ ลูกค้า อันนี้เราถอดเบาะไปหุ้มอยู่นะคะ เปลี่ยนกล่องเครื่องมือให้ใหม่นะคะ อ่า อันนี้คือสภาพเดิมๆอยู่เนาะ ถ้าเราเก็บงานให้นะคะ เราก็จะตรวจเช็คทั้งหมด สองร้อย จุดนะคะ ก็คือมีประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีเต็มนะคะ ฟรีค่าแรงช่างค่าแรงค่าอะไหล่ภายในหกเดือนนะคะ ช่วงหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่เนาะ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ เป็นตัว ดี ที นะคะ ลูกค้า รถทุกคันนะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใบดันผานหลังนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับผานพวนหกตาช้างนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันนี้ระบุให้เก็บสีผานให้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าฟรีทุกอย่างนะคะ คันนี้เดี๋ยวแจ้งราคาไปก่อน คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถดาวได้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เล็บใบมีดเหลือเยอะค่ะ เดี๋ยวเราติด front guard ให้ใหม่นะคะ เก็บสีจุดที่ไม่สวยให้นะคะ ฟรีรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีเต็มนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ หรือว่าท่านใดอยากได้ท่อเหมือนคัน เอส พี นะคะ เราก็จะติดให้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้ไม่ได้มีบวกเพิ่มนะคะ รับรถคือเงินดาว หกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ รับเงินดาวเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มขนส่งให้ฟรีอีก สี่ร้อย กิโลนะคะสำหรับรุ่นค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา แอล สี่สิบ ตอนนี้มีเข้ามาเยอะอยู่นะคะ ส่วนมากจะเป็นตัว เอส พี นะคะที่เข้ามานะคะ หรือว่าสนใจเป็นตัว ดี ที ก็ได้นะคะ ก็มีพอมีอยู่เนาะประมาณ สี่ถึงห้า คันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัว เอส พี มีประมาณเกือบ สิบ คันนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรุ่นรถรุ่นนี้นะคะ ให้รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูลงนานะคะ มีคนค่อนข้างสนใจรถรุ่นนี้เยอะมากนะคะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ หรือว่าจะสอบถามเส้นทางนะคะ เส้นทางของเราก็อยู่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาเบอร์เซลล์ที่ให้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แจ้งเส้นทางให้นะคะ หรือว่ามาไม่ถูกนะคะ เรามีบริการรับส่งนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้น้องก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ